ทัย มีวัดแห่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องความงดงามของสถาปัตยกรรม ประติมากรรม มีอุโมงค์มณฑปที่ซ่อนเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ใจ มีรอยพระพุทธบาท สัญลักษณ์แห่งคุณวิเศษของพระพุทธเจ้า และการประดิษฐานของพระพุทธศาสนาในดินแดนสุโขทัยแห่งนี้ มีศิลาจารึกที่เก็บเรื่องราวสำคัญสำคัญ และบันทึกประวัติศาสตร์ต้นกำเนิดของอาณาจักรสุโขทัยไว้อย่างละเอียดมาหลายร้อยปี และยังมีเรื่องเล่าของพระพูดได้ วัดแห่งนี้มีชื่อว่า วัดศรีชุม วัดศรีชุมแห่งนี้ได้รับการโจษจันในเรื่องของมณฑปขนาดใหญ่ที่มีช่องประตูแคบๆที่โน้มมาจรดกันตรงด้านบน จึงทำให้ผู้คนได้ยลเพียงเสี้ยวหนึ่งของพระพักตร์อันเปี่ยมไปด้วยความเมตตาของพระพุทธรูปขนาดมหึมา ที่ประดิษฐานอยู่เต็มพื้นที่ภายในมณฑปแห่งนี้ มณฑปแห่งนี้ไม่มีหลังคาด้านบนเปิดโล่งสู่ท้องฟ้าทำให้ทั้งแสงอาทิตย์และแสงจันทร์ตกกระทบมายังพระพุทธรูปปูนปั้นสีขาวที่ประดิษฐานผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนานให้เปล่งประกายงดงามทั้งในยามกลางวันและกลางคืน พระพุทธรูปองค์นี้ถูกสันนิษฐานว่าเป็นพระพุทธรูปที่ได้รับการกล่าวถึงในศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่มีนามว่าพระอัจนะ และเป็นพระพุทธรูปที่ชาวบ้านเล่าลือกันว่าเป็นพระพูดได้ มีเรื่องเล่าจากพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาได้กล่าวไว้ว่า วัดศรีชุมแห่งนี้เป็นที่พักกองทัพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชระหว่างทางที่จะเสด็จไปปราบเมืองสวรรคโลก ที่วัดแห่งนี้ยังเป็นสถานที่ที่พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพิธีทำนำสัตยาธิษฐานพระราชทานแก่เหล่าเสนาบดีและทหาร แต่สิ่งที่พิเศษกว่านั้นคือเรื่องราวที่ชาวบ้านเล่าขานต่อกันมาว่าในคราวนั้นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จเข้าไปทรงสักการะพระอาจนะ และพระพุทธรูปก็ได้ออกพระโอษฐ์เป็นวาจาโต้ตอบได้อย่างน่าอัศจรรย์ แต่ก็มีคำเฉลยถึงปาฏิหาริย์ของพระพูดได้ไว้ว่า เสียงพระพุทธรูปที่ดังก้องมณฑปนั้นเป็นไปเพื่อการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่กองทัพ โดยมีคนแอบเข้าไปอยู่ในช่องอุโมงค์ที่สร้างไว้ในผนังมณฑปที่เป็นทางเดินทอดยาวจากริมประตูเวียนวนขึ้นไปตามผนังอ้อมเบื้องหลังพระพุทธรูปขึ้นไปจนถึงเพดานหลังคามณฑป และทางเดินอันน่าอัศจรรย์ใจภายในอุโมงค์แห่งนี้นี่เอง ที่อัดแน่นไปด้วยเรื่องราวที่ได้ถูกเล่าขานต่อๆกันมา นับพันปี ภายในอุโมงค์มณฑปของวัดศรีชุม มีภาพหลายเส้นจารึกลงบนแผ่นหินชนวนกว่า แปดสิบแปด ภาพ ที่เล่าเรื่องโดยกลุ่มนายช่างครั้งโบราณที่นำแผ่นหินชนวนเหล่านี้มาประดับประดาลงบนเพดานภายในอุโมงค์มณฑปของวัดศรีชุมแห่งนี้ เป็นเรื่องราวการบำเพ็ญความดีในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า ก่อนที่จะประสูติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะแล้วตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในชาติปัจจุบัน บางภาพมีคำบรรยายด้วยอักษรสมัยสุโขทัยสั้นๆ พระพุทธเจ้าเคยประสูติเป็นสิงสาราสัตว์ เทวดาและมนุษย์มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน แต่ละชาติก็สร้างคุณงามความดีประการต่างๆไว้ ปรากฏเป็นภาพชาดกในอุโมงค์วัดศรีชุมแห่งนี้ ณ มุมหนึ่งของเพดานอุโมงค์วัดศรีชุม ยังมีแผ่นหินชนวนจำหลักภาพรอยพระพุทธบาทขนาดใหญ่ ที่มีนิ้วเท้ายาวเกือบเท่ากันทั้งห้านิ้ว ตรงกลางมีลวดลายธรรมจักร แวดล้อมด้วยตารางที่ภายใน บรรจุภาพสิ่งมงคลร้อยแปดประการไว้ครบถ้วน เป็นภาพสัญลักษณ์รอยเท้าของพระพุทธเจ้า ที่แสดงให้เห็นถึงคุณวิเศษ และการประดิษฐานของพระพุทธศาสนาในดินแดน